สวัสดีวันที่ 9 มิถุนายน 2564 ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างมาแล้วเนี่ยวันนี้เราก็อยู่กันที่สถานีอุบลราชธานี นะเราก็จะไปกับรถด่วนขบวนที่ 68 นะต้นทางอุบลราชธานีไปทางกรุงเทพโดยใช้รถจักรดีเซลฮิตาชิ 4514 ทำการนะวันนี้เราก็เอารถจักรมาต่อเรียบร้อยแล้วนะในเวลาค่ำคืน มันก็จะดูมืดมืดมัวมัวมนมนหมองหมองดำดำมืดมืดอย่างนี้นี่แหละนะตอนนี้เราก็ต้อง ตั้งลมตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนี่เราก็ต้องไปตรวจขบวนรถต่างๆนะดูก๊อกต่างๆนะดูการรั่วไหลเจอโดยใช้หูฟังมีเสียงรั่วลมรั่วไหมอะไรไหมก๊อกเกิกมันเปิดอยู่ในท่าที่ถูกต้องไหมนี่เราก็เดินย้อนไปนะมันเป็นหน้าที่ของเรานี่ก็เจอรถสัมภาระแล้วเอ้าเฮ้ยของหล่นไอ้นี่เดี๋ยวของเขาพังแล้วเอาเก็บนะ ในทางสายนี้เขาก็จะมีสัมภาระมากมายเลยนะเดี๋ยวเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันหนักนะเอ้ยบางคนถามบอกพี่รู้ได้ไงพี่มาแบ่งมาหามหรือไงถึงรู้ว่ามันหนักอ่ะเอ้าจริงๆนะ คนขับรถเขาจะรู้นะเวลาออกต้นทางเนี่ยเวลาออกตัวเนี่ยมันก็จะไปแบบล่องคล่องๆนะแต่พอไปถึงใกล้ๆบุรีรัมย์แค่นั้นแหละนะแต่ละสถานีที่หยุดเนี่ยเขาก็มีสัมภาระขึ้นสัมภาระขึ้นนะพอใกล้ๆแถวนู้นแค่นั้นแหละเวลาออกตัวมันเหมือน รถมันจะไม่ไปอะนะรถมันจะอืดอืดกว่าจะออกตัวได้มันไม่เหมือนต้นทางนะแสดงว่าสัมภาระมันเยอะนะมันก็เลยทำให้รถอืด นะนี่แล้วก็เดินตรวจไปเรื่อยๆ ดูก็ดูมันเงียบเหงาเหมือนกันเนาะ นี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โหเอาของมาฝากนะโอ้ครับผมไปรอที่หน้ารถเลยนะครับผมเดี๋ยวผมตามไปเนี่ยนี่ก็มีผู้โดยสารเดี๋ยวผมตามไปเดี๋ยวผมตามไปไปรอก่อนเนาะแล้วก็มีผู้โดยสารเนี่ยนะเขาเดินไปข้างหน้านะเขาบอกว่า เขาจะขึ้นคันที่7นะเขาก็ไม่รู้จะถามใครเขาก็เลยมาถามข้อล้อกับนายตรวจก็เลยพาเดินกลับมาย้อนกลับมานะนี่อีคันนี้นี่คันที่7นี่พนักงานที่เขาจะสอบถามเขาก็สอบถามไม่ได้เพราะว่าคนนี้เขาก็ยังเข้าแถวอบรมกันอยู่เนาะเอ้าทั้งหมดแถวตรง ซ้ายหันขวาหันนะโอ้พี่ครับเอ้ยอบรมเร็วๆเลยผู้โดยสารเขาจะได้สอบถามได้ว่าคันไหนเป็นคันไหนนะเขาจะได้ไม่เดินหลงไปนู่นรถจักรนู่นนี่เราก็เดินมาทางท้ายนะไม่อย่าว่ากันนะผมแซวเล่นผมแซวเล่น <laughs> โอเคนะครับผมนี่เราก็เดิน ตรวจมาเรื่อยๆนะตรวจทีละคันนะ ทางซ้ายก็เป็นรถจักรทางขวาก็เป็นสถานีนะแล้วก็มองไปเรื่อยโอ้ยมันก็เงียบมันก็เหงาสาวๆก็ไม่มีให้มองนะ เพราะในตรงในตรวจอะไรเขาก็เดินตามฉันมานี่แหละนะนี่ก็เดินมาเรื่อยๆนะอย่างที่ฉันบอกไว้เนี่ยนะตาดูหูฟังนะเวลาอะไรมันรั่วเนี่ย มันก็ต้องใช้หูฟังเพราะมันเป็นลมมันเนาะมันก็ไม่ต้องกลัวหรอกถ้ามันรั่วนะมันก็ดังฟู ให้เราเห็นเลยนะในส่วนของตาแล้วก็ดูพวกก๊อกต่างๆดูอะไรต่างๆนะบางคนก็ถามเอานะเกิดแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าลมไปถึงท้ายนี่เดี๋ยวจะทำให้ดูนี่เดี๋ยวเขาจะทำให้ดูนะในตัวเขาก็จะไปเปิดท่อท้ายเลยไปเทสลมตรงท้ายเลยเนี่ยเขาเดินไปเลยเนี่ยคนรูปร่างดีๆนะใส่เสื้อสีดำๆในหมวกเหลืองๆเนี่ยเขาก็เปิดฟู นะถ้ามันเงียบแสดงว่าลมไม่มาอีนี่ลมมาลมมาเสร็จปุ๊บเราก็ไปดูที่ว่าไอ้แทงหามล้อมันขยับเขยื้อนมัน จับกับพื้นล้อมั่งไหมล่ะ